ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ PeeLove IceLand วันนี้อยู่กันในเกมStumble Guys นะครับ หรือว่าระวังลื่นนะเพื่อน อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าแปลเป็นไทย โอเค ตอนนี้รอห้องก่อนนะครับ อันนี้ผมเล่นแบบทีมนะ ทีมดูโอ โอเค อาจมีพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับ ผมเป็นคนพากย์ไม่ค่อยเก่งนะ โอเค มา ให้มันเลือกด่านก่อน โอเค ด่านอะไรเนี่ย ห้ามตก ได้เลย ไม่มีตก ผมกลัวเพื่อนจะตกอย่างเดียวเนี่ย ไอคนข้างๆเนี่ย มีโดด มีโดด โดดโชว์ โอเคนะ เพื่อน ผมไอตัวหมีสีชมพูนี่นะครับ ชื่อตัวเกมก็พี่เลิฟ1283นะฮะ โอเค เดี๋ยว ขอโดดนี่ก่อน โอเค รอดไว้ อันนี้ต้องโดด แล้วก็โดดนี่ หวังว่าเพื่อนจะไม่เป็นภาระนะครับ โอเค ถือว่าเพื่อนเล่นดี รอดมาได้นะฮะ โอเค ไปตรงนี้ต่อ เอาหมุน หมุน หมุน สายหมุนนะ ไปตรงนี้ อุ้ย เฮ้ย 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 จะโลก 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 no โอเค รอด รอดเฉย <laughs> รอดได้ไงวะ โอเค โดด เฮ้ย เฮ้ย ปิง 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 เน็ตปิงนะครับ ไอ้เหี้ย เมื่อกี้เพิ่งชมไปเพื่อนร่วงแล้ว โอเค ผมต้องแบกเพื่อนนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีไอหัวของผม เดี๋ยวค่อยหา เอาตรงนี้ให้รอดก่อน โอเค ผ่านนะฮะ โอเค รอบสิ้นสุดลงแล้ว เดี๋ยวไปรอบต่อไปนะฮะ เพื่อนเต้นเหมือนกันหมดเลย มีแต่ผมว่าเต้นแปลก กระเด้าพื้นนะฮะ โอเค อาจมีเสียงรบกวนหน่อยนะฮะ เพราะเล่นอยู่ที่บ้าน โอเคนะฮะ ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้เรา นี่รอดหมุน หมุน หมุน หมุนสักรอบ โอเค หมุนโชว์นะฮะ โอเค เพื่อนมาแล้ว เมื่อกี้เราแบกนะฮะ แบกเพื่อน <laughs> เพื่อนตายรอบที่แล้ว ต้องเอาที่หนึ่งให้ได้นะฮะ ทำหน้านิ่งให้เพื่อนดูอ่ะ เกิดใหม่อะไรวะ อ๋อ แสดงว่ามีคนชุบชีวิตเพื่อนในทีมนะฮะ โอเค หน้านิ่งใส่ เพื่อนต้องเอาให้ผ่านด้วย ต้องเอาให้ได้ที่หนึ่ง นี่หมุนหมุน โอเค รอดนะฮะ แต่ตรงนี้ เอาตรงกลาง จุ๊บ อุ้ย ตีลังกาไปทีนึง <laughs> โอเค หมุนติ้วเลย เฮ้ย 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 โอเค รอด อุ้ย หวุดหวิดฮะ อันนี้ อุ้ย เฮ้ย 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 เอา ไอ้เชี่ย เพื่อนตายแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวกูแบกมึงเอง เดี๋ยวกูหา เฮ้ย นี่เจอพอดีแล้วฮะ เฮ้ย เดี๋ยวผม โอเค อุ้ย ไม่ได้ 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 นี่ฮะ ตรงนี้ ชุบเพื่อน โอเค โดดเพื่อน โอเค ได้นะฮะ โอเคฮะ ถือว่าเพื่อน มึงจะตายอีกนะไอ้หวายกูขี้เกียจชุบ ยิงหานี่กลมๆยากๆอยู่ ปึ๊บเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนโอเคฮะชนะครับผม โอเคสุดท้ายได้ที่หนึ่งนะฮะ นี่ครับกระเดาพื้นโชว์เพื่อน โอเคครับผมบ่ายจ้า